สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะกับครูเจษกุลณัฐจงดาเหมือนเดิมนะคะหลังจากคลิปที่แล้วนะคะคุณครูได้พานักเรียนขึ้นบทใหม่ชื่อเรื่องว่าบทพูดเพราะไปแล้วนะคะคุณครูพานักเรียนไปรู้จักคำศัพท์ต่างๆในวันนี้นะคะคุณครูเจษจะพาไปเรียนเรื่องประโยคในเรื่องนั่นเองนะคะว่า ในเรื่องนี้มีประโยคอะไรบ้างนะคะว่านอกจากเราจำเป็นคำแล้วเราต้องมาจำเป็นประโยคค่ะนักเรียนว่ามีประโยคสำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะในเรื่องนี้งั้นเพื่อไม่ให้รอช้านะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะนักเรียนค่ะ ประโยคในเนื้อเรื่อง พูดเพราะนั่นเองนะคะ ค่ะก็หลังจากที่เราดูกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับอะไรนะจำได้ไหมคุณครูเจษเคยเล่าให้ฟัง บางคนบอกโอ๊ยคุณครูหนูลืมแล้วไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุณครูเจษจะมาเล่าเรื่องพูดเพราะให้นักเรียนฟังอีกสักรอบหนึ่งก่อนที่จะไปเรียนเรื่องประโยคเนาะ งั้นทุกคนนะคะเตรียมเปิดหนังสือนะไปที่หน้าแปดสิบเอ็ดนะคะภาษาพาทีนะ จะเจอบทพูดเพราะนะคะเดี๋ยวฟังเรื่องจากคุณครูไปด้วยหรือใครๆนักเรียนคนไหนคนใดที่อ่านได้แล้วนักเรียนสามารถอ่านตามไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฟังเรื่องกันเลยค่ะ ทุกวันหยุด ตอนบ่ายภูผาชวนเพื่อนๆมาเล่นฟุตบอล กับใบโบกและใบบัว ที่ริมตลิ่ง เด็กๆวิ่งแย่งลูกบอล ลูกช้างวิ่งตาม ภูผาได้ลูกบอล เตะไปให้ใบโบก ใบโบกใช้งวง ตีลูกบอลเข้าประตู เด็กๆหัวเราะชอบใจ มีเสียงเอะอะดังขึ้น พลายทะแนะ ช้างหนุ่มตัวใหญ่วิ่งขึ้นจากน้ำผ่านเด็กๆไป มีควานช้างวิ่งไล่ตามร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุด พลายทะแนะ วิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไปลูบขา ลูบงวงพูดเบาๆสักครู่พลายทะแนะ เดินกลับไปอาบน้ำตามเดิม ควานโพพ่อของภูผาบอกว่า ช้างชอบคนพูดเพราะ เพราะควานพูดไม่เพราะ ช้างก็โกรธเป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนๆรู้แล้วว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์ ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้น จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ เริ่มใหม่นะคะ ทุกวันหยุด ตอนบ่ายภูผา ชวนเพื่อนๆมาเล่นฟุตบอล กับใบโบกและใบบัว ที่ริมตลิ่ง เด็กๆวิ่งแย่งลูกบอล ลูกช้างวิ่งตาม ภูผาได้ลูกบอลเตะไปให้ใบโบก ใบโบกใช้งวงตีลูกบอลเข้าประตู เด็กๆหัวเราะชอบใจ มีเสียงเอะอะดังขึ้น พายทะแนะ ช้างหนุ่มตัวใหญ่ วิ่งขึ้นจากน้ำ ผ่านเด็กๆไป มีควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พายทะแนะหยุด พายทะแนะ วิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้าง เข้าไปลูบขา ลูบงวง พูดเบาๆสักครู่ พายทะแนะ เดินกลับไปอาบน้ำตามเดิม ควานโพ พ่อของภูผาบอกว่า ช้างชอบคนพูดเพราะ ถ้าควานช้างพูดไม่เพราะ ช้างก็โกรธเป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนๆรู้แล้วว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์ ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้น ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องพูดเพราะนะคะ นักเรียนพอจะเดาเหตุการณ์ทั้งหมดของเรื่องนี้ได้นะคะ ก็คุณครูสรุปให้ละกัน เรื่องนี้เกิดจากที่ภูผากับเด็กๆไปเตะบอลที่กลางสนาม ก็เตะกันไปสนุกกันมาสนุกสนาน อยู่ๆก็มีเสียงเอะอะดังขึ้น ปรากฏว่าช้างที่ชื่อพายทะแนะเนี่ยนะคะ วิ่งผ่านวิ่งขึ้นจากน้ำผ่านเด็กๆไปแล้วมีควานวิ่งตาม พายทะแนะก็วิ่งไปหยุดที่กลางสนามพอดี แล้วควานก็ค่อยไปลูบลูบลูบ แล้วก็พูดเพราะๆกับช้าง ช้างก็เลยยอมกลับไปอาบน้ำเหมือนเดิม ทีนี้พ่อควานโพพ่อของภูผาค่ะเลยบอกว่าช้างชอบคนพูดเพราะนะ ถ้าควานช้างพูดไม่เพราะ ช้างก็น่าจะโกรธ พอโกรธแล้วก็จะวิ่งขึ้นมาก็จะไม่ฟังนั่นเองนะคะ ส่วนภูผาก็เพื่อนๆก็รู้แล้วค่ะว่าคนหรือสัตว์ทุกคนต่างก็ชอบการพูดเพราะนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูประโยคในเรื่องนะคะ โดยคุณครูจะมีคำว่าลูบ นักเรียนจำคำว่าลูบได้ไหมคะว่าไปโผล่ที่ประโยคไหน อ่า มันจะไปโผล่ที่ประโยคว่า ควานช้างเข้าไปลูบขา ลูบงวง เห็นไหมคะ เจอคำว่าลูบสองครั้งนั่นเอง ลูบคือการใช้มือทาบแล้วก็เลื่อนไปมาใช่ไหมคะ ที่คุณครูบอกข้างต้น ต่อไปไปดูคำต่อไปค่ะ คำนี้คือคำว่าแย่ง แย่งคุณครูก็บอกแล้วคือการยื้อกันไปกันมาเอาของไปจากสิ่งของไปจากคนอื่น หรือจากมีคนมาแย่งจากเราอย่างนี้นะคะ คำว่าแย่งในประโยคจำได้ไหมคะ นักเรียนดูภาพก็ได้ อยากจะแย่งอะไรคะ เด็กๆแย่งลูกบอลใช่ไหมคะ ในเรื่องก็มีเกิดการแย่งลูกบอลกันเกิดขึ้นช่วงที่ไปเตะฟุตบอลช่วงบ่ายๆของวันหยุดนั่นเอง มีคำว่าแย่งอยู่ในประโยคนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าโกรธ คำว่าโกรธจำได้ไหมคะว่าในประโยคมีคำว่าอะไรบ้าง อ่า ในประโยคที่ว่าช้างก็โกรธเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ในประโยคที่ว่าช้างก็โกรธเหมือนกัน เพราะว่าควานช้างพูดไม่เพราะ ช้างก็ไม่ชอบใจ ช้างก็โกรธ คนก็โกรธเหมือนกันค่ะ ถ้าเวลามีคนมาพูดไม่เพราะกับเรา ดังนั้นเด็กๆจะต้องพูดให้เพราะนะคะ กับผู้ใหญ่แล้วก็กับเพื่อนๆเราต้องเป็นเด็กที่พูดเพราะเนาะ คนก็จะได้ชอบจะได้รักเรา แต่ถ้าเราเป็นเด็กที่พูดไม่เพราะเป็นยังไงคะ ทุกคนก็จะไม่ชอบเล่นด้วยนะคะ หรือคนอื่นอาจจะโกรธเราก็ได้ ต่อไปค่ะ คำนี้คำว่าประตู จำได้ไหมมีคำว่าประตูไปโผล่ที่ไหนในเนื้อเรื่องคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก จำได้ไหมเอ่ย ถ้ามีประตูแปลว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการลูกบอลใช่ไหมคะ จำได้ไหม ใครทำเข้าประตูคะ อ่า เก่งมาก ใบโบก ในเนื้อเรื่องเขาบอกว่า ใบโบกใช้งวง ตีลูกบอลเข้าประตู ใบโบกใช้งวง ตีลูกบอลเข้าประตู คือคนอะใช้เท้าเตะ แต่ทีเนี้ยใบโบกไม่ได้ตั้งใจจะเอาเท้าไปเตะค่ะ ใบโบกเอางวงตัวเองตีไปมา ตีไปที่ลูกบอล บังเอิญว่าบอลก็กระเด็นเข้าไปเข้าประตูไปนั่นเองนะคะ คำว่าประตูเนาะ ทีนี้ไปดูคำว่าฟุตบอล จำได้ไหมคะว่าในเนื้อเรื่องฟุตบอลมีประโยคว่าอะไร ประโยคที่ว่าภูผาชวนเพื่อนเพื่อนมาเล่นฟุตบอล ภูผาชวนเพื่อนเพื่อนมาเล่นฟุตบอล มีคำว่าฟุตบอลอยู่ในประโยคค่ะ ต่อไปคำนี้คือคำว่าตลิ่งจำได้ไหมคะว่าตลิ่งไปโผล่อยู่ตรงไหนของในเนื้อเรื่อง ถ้าคนที่จำได้เขาจะบอกว่าโผล่อยู่ตอนต้นไงคุณครูที่เรื่องบอกว่า ภูผาชวนเพื่อนๆมาเล่นฟุตบอล กับใบโบกและใบบัวที่ ริมตลิ่งนั่นเองค่ะ เราจะเจอคำว่าตลิ่งที่ท้ายประโยคนั่นเอง ต่อไปภาพนี้คำนี้คือคำว่าไล่ค่ะ นักเรียนจำได้ไหมในเนื้อเรื่องมันมีคำว่าไล่ตรงไหนคะ ใครไล่ใคร ใช่ช้างไปไล่เด็กๆไหมคะอ่าไม่ใช่ แต่เป็นควานช้างที่ทำไมคะ วิ่งไล่ตามพลายทะแนะนั่นเอง ดังที่ประโยคในเนื้อเรื่องนี้นะคะ เขาพูดว่าควานช้าง วิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุด เห็นไหมคะประโยคนี้เขาบอกว่าควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุดนั่นเอง ต่อไปค่ะคำว่าหนุ่ม นักเรียนจำได้ไหมในเนื้อเรื่องมีคำว่าหนุ่มโผล่ที่ไหนคะ ภูผาใช่ว่าเป็นหนุ่มไหมอ่ายังไม่ใช่เพื่อนๆก็ยังไม่เป็นหนุ่ม แต่หนุ่มในที่นี้เขาใช้แทน ช้างค่ะ ช้างตัวไหนที่เป็นหนุ่มนะจำได้ไหมเอ่ย ก็คือพายทะแนะนั่นเอง พายทะแนะเป็นช้างหนุ่มนะคะ ต่างจากใบบกใบบัวที่เป็นลูกช้างอยู่ ดังนั้นในประโยคในเนื้อเรื่องนะคะ จะมีคำว่าช้างหนุ่ม ตัวใหญ่วิ่งขึ้นจากน้ำ อีกครั้งนะคะ ประโยคที่ว่าช้างหนุ่มตัวใหญ่วิ่งขึ้นจากน้ำนั่นเองค่ะ มีคำว่าหนุ่มอยู่ในประโยค ทีนี้คำว่าหยุด จำได้ไหมคะคำว่าหยุดไปอยู่ตรงไหนของประโยคตรงเนื้อเรื่องอ่ามันต้องวิ่งก่อนใช่ไหมคะพายทะแนะต้องวิ่งไปก่อน เสร็จแล้วพายทะแนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ประโยคนี้นะคะที่มีคำว่าหยุดได้แก่พายทะแนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนามนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าใหญ่ค่ะ นักเรียนจำได้ไหมว่าคำว่าใหญ่ในประโยคอยู่ตรงไหน อ่าก็คือช้างหนุ่มตัวใหญ่ ช้างหนุ่มตัวใหญ่ตัวโตนั่นเองค่ะ นักเรียนวิ่งขึ้นจากน้ำ ต่อไปคำว่าตอนบ่ายค่ะ ตอนบ่ายจำได้ไหมนะ อยู่ต้นเรื่องเลย ประโยคที่บอกว่าทุกวันหยุดตอนบ่าย ภูผาชวนเพื่อนๆมาเล่นฟุตบอลนั่นเองค่ะ ทุกวันหยุดตอนบ่ายก็คือช่วงระหว่างเที่ยงไปถึงเย็นนั่นเอง ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นประโยคจากคำสำคัญที่เราเรียนคำไปจากคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนในคลิปนี้คุณครูก็จะพยายามทำให้นักเรียนจำประโยคในเนื้อเรื่องให้ได้ พอนักเรียนจำประโยคได้ นักเรียนก็จะจำเนื้อเรื่องได้เองโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นใบงานนะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ ใบงานเรื่องคำศัพท์ในบริบทประโยคในเรื่องพูดเพราะนั่นเอง คุณครูจะมีประโยคมาให้แล้วก็มีช่องว่าง และคุณครูก็จะมีคำมาให้ นักเรียนจะต้องเติมคำที่ครูกำหนดให้นะคะ ลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องตามเนื้อเรื่องนะคะ ตามบริบทที่เราอ่านมานั่นเอง อ่ะมาดูคำที่คุณครูกำหนดให้มีคำว่า เดิน เบาๆ หนุ่ม ไล่ ตอนบ่าย ใหญ่ หยุด ขึ้น ริมตลิ่ง เตะ ฟุตบอล ทีนี้มาดูประโยคข้อที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่า ทุกวันหยุด จุดจุดจุด ภูผาชวนเพื่อนๆ ทุกวันหยุดตอนบ่าย เห็นไหมคะ ทุกวันหยุดตอนบ่าย ภูผาชวนเพื่อนๆมาเล่นอะไรคะ มาเล่นฟุตบอล กับใบโบกใบบัวที่ไหนคะ ที่ริมตลิ่ง ง่ายมากเลย ต่อไปไปดูข้อที่สอง ภูผาได้ลูกบอล เตะไปให้ใบโบก พอได้ปุ๊บเตะไปให้ใบโบกค่ะ ต่อไปข้อที่สาม พายทะแนะ ช้าง จุดจุดตัวจุดจุด ช้างหนุ่มตัวใหญ่นั่นเอง วิ่งขึ้นจากน้ำ ต่อไปควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พายทะแนะทำยังไงคะ ให้พายทะแนะหยุดนั่นเอง ต่อไปควานช้างเข้าไปลูบขาลูบงวง พูดเบาๆ ต่อไปข้อที่หก พายทะแนะจุดๆๆ กลับไปอาบน้ำตามเดิม พายทะแนะเดินกลับไปอาบน้ำตามเดิม ทีนี้ข้อสุดท้ายค่ะ ไม่ว่าคนหรือจุดๆๆ ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้น นักเรียนจะเติมคำว่าอะไรได้ไหมคะ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ เติมคำว่าสัตว์ลงไปนะคะ ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้น จบแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ใบงานใบนี้ง่ายไหม ง่าย คุณครูเฉลยไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนให้ถูกต้องด้วยนะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนคำศัพท์แล้วก็ประโยคในเนื้อเรื่องก่อนนะคะ ไว้สัปดาห์ต่อไปนะคะ มารอลุ้นกันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร ก็สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอบคุณนักเรียนเหมือนเดิมที่ดูคลิปคุณครูจนจบนะคะ ก็คุณครูไปขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ